ยูริจะให้ดูการทดสอบน้ำดำขนาดนี้ เครื่องกรองน้ำนูสกิน อีโคสเฟียร์ นี่เป็นการทดสอบการกรองสิ่งสกปรกปนเปื้อนออกจากน้ำประปาอย่างง่ายดายผ่านขบวนการกรองอัจฉริยะถึง สี่ ขั้นตอน กำจัดเชื้อแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ ออกมาน้ำใสแจ๋ว สามารถทานได้เลยทันที แต่น้ำยังคงแร่ธาตุที่จำเป็นไว้ในน้ำอยู่ เช่นแคลเซียม แมกนีเซียม ด้วยเทคโนโลยีการวิจัย ได้รับรางวัลชนะเลิศ Gadget at Home อันดับหนึ่งของ Southeast Asia มาเลยค่ะ การติดตั้งแสนง่ายภายใน สาม นาที
ใช้ประแจซึ่งอยู่ในชุดหัวก๊อก เพื่อทำการถอดข้อต่อหัวก๊อกที่บ้านของคุณ หรืออาจจะใช้มือหมุนก็ได้ หากข้อต่อไม่แน่นมาก แต่ให้แน่ใจว่ายางรองข้อต่อออกมาด้วย จากนั้นเลือกข้อต่อหัวก๊อกที่เหมาะสมกับก๊อกที่บ้านคุณ สวมข้อต่อเข้ากับหัวก๊อก โดยใช้มือหมุนและตามด้วยประแจ ไขให้แน่น จากนั้นก็ต่อหัวก๊อกเข้ากับเครื่องกรองน้ำ อีโคสเฟียร์ โดยจับในลักษณะนี้ครับ ใช้นิ้วดึงปลอกหุ้มของหัวจ่ายลง แล้วดันหัวจ่ายขึ้นไปติดกับหัวก๊อกน้ำ ลักษณะนี้เมื่อเชื่อมกันก็จะได้ยินเสียงดังคลิกครับ การประกอบไส้กรอง เริ่มจากแกะพลาสติกที่หุ้มไส้กรองออก แล้วเปิดฝาที่ตัวเครื่อง จากนั้นยกเอาไส้กรอง ใส่ลงไปในแนวตั้ง จัดตำแหน่งไส้กรองให้อยู่ตรง เก้านาฬิกา ดันไส้กรองเบาๆ แล้วหมุนไส้กรอง เก้าสิบ องศา จนกระทั่งไส้กรองชิดกับตัวเครื่องแน่นแล้ว หากติดตั้งถูกต้องจุดเล็กๆบนไส้กรองจะตรงกับสัญลักษณ์แม่กุญแจ และไส้กรองจะติดสนิทกับเครื่องกรองน้ำ จากนั้นก็เสียบปลั๊กของเครื่องกรองน้ำ ไฟสีฟ้าที่ตัวเครื่องก็จะสว่างขึ้นพร้อมได้ยินเสียงกรองครั้งแรก เปิดน้ำก๊อกทิ้งไว้ กดปุ่มกรองน้ำ แล้วปล่อยให้น้ำไหลผ่านไปเรื่อยๆ จนกระทั่งน้ำใสและสะอาด ไฟสีส้มก็จะเปลี่ยนเป็นสีฟ้า โดยเปิดก๊อกน้ำ แล้วเลือกปุ่มกรองน้ำเมื่อต้องการน้ำกรอง และกดปุ่มก๊อกน้ำเมื่อต้องการน้ำประปา โดยจะมีไฟสีฟ้าปรากฏในฟังก์ชันที่คุณเลือก
และนี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมต้องเลือกใช้เครื่องกรองน้ำนูสกิน อีโคสเฟียร์ แบรนด์อเมริกา นวัตกรรมการกรองอัจฉริยะถึง สี่ ขั้นตอน กรองแบคทีเรีย เก้าสิบเก้าจุดเก้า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 เปอร์เซ็นต์ กรองคลอรีน ตะกอนตะกั่วที่มาจากท่อน้ำประปา ไส้กรองกรองได้ ห้าพันสองร้อย ลิตร รูปลักษณ์ทันสมัยมินิมอล เครื่องกรองน้ำที่ดีที่สุด เทคโนโลยีหนึ่งเดียวในโลก ยูริอยากให้ทุกคนเพื่อนๆ ร่วมเปิดประสบการณ์ไปด้วยนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำระดับ World Class ตอนนี้เครื่องกรองน้ำนูสกิน อีโคสเฟียร์ จัดโปรพิเศษ มีระยะเวลาจำกัด สั่งซื้อวันนี้ รับสิทธิพิเศษทันที ให้ผ่อนสบายๆ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สิบ เดือน เพียงเดือนละ สองพันหกร้อย บาท ใครสนใจทักที่บ้านเขียว หรือใต้คอมเมนต์